ทำไมมันเป็นเมนูที่ใช้ความอดทนจัง เขาบอกว่ามันดูง่ายแต่จริงๆมันยากนะทุกคน
ยากมาก อุ้ยอุ้ย what
สวัสดีค่ะ Bebell ค่ะ วันนี้นะคะเบลก็จะมาทำเมนูที่ตอนนี้ฮิตมากๆนะคะ นั่นก็คือเมนู Honey Jelly นั่นเองค่ะ ก็ฮิตมากๆนะคะในแอป TikTok แล้วก็ฮิตมากๆที่เกาหลีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะ แต่วันนี้เราจะทำแบกแนวนิดนึงนะคะ เราจะทำฮันนี่เจลลี่ที่ทำจากน้ำผึ้งนะคะ อีกอันนะคะ เราจะทำเป็นฮันนี่เจลลี่กาแล็กซี่นะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะทำเป็นกาแล็กซี่สำเร็จหรือเปล่านะคะ ก็จะมาลองดูวันนี้เนี่ยแหละค่ะทุกคน ก็เลยนะคะ เบลจะทำตัวที่มันเป็นน้ำผึ้งก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยทำอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่เป็นกาแล็กซี่ก็คือจะไม่ใช้น้ำผึ้งนะคะโอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ค่ะทุกคนเราจะเริ่มทำนะคะ ก็คือเตรียมกระทะเอาไว้สำหรับต้มน้ำผึ้งของเรานะคะ คือทุกคนเราจะใช้ขวดนะคะ เราจะใช้พอดีกับปริมาณขวดที่เราเตรียมมานะคะ อันนี้ปริมาณแล้วแต่เลยว่าทุกคนใช้ขวดแบบไหนนะคะ เราควรจะใส่ก่อนป่ะ ไม่งั้นมันจะร้อนไป หอมน้ำผึ้งเวอร์ คนเกาหลีเขาก็สรรหาเมนูแปลกๆเนาะ ตั้งแต่ไก่ช็อกมิ้นท์แล้ว เขาเป็นประเทศสร้างคอนเทนต์มากๆเลยทุกคน พูดแล้วก็อยากไป
แต่ Mukbang เขากินทุกอย่างจริง
จริง ทุกคนมาเห็น Mukbang เขาแบบกินฮันนี่เจลลี่กันแบบอ๋อ
ไม่เลี่ยนเลย
นั่นน่ะสิ เราไม่มีการกะนะคะ เรากะตามขวดที่เราซื้อมานะคะ ขวดที่เราเตรียมมาดีกว่า มาอร่อยปะ
คิดว่าอร่อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าคิดว่ากินหมดก็คือ
เลี่ยนอยู่นะ
เบาหวานนะ
ทีมงานบอกว่าน้ำผึ้งขายดีมาก สงสัยเขาซื้อไปการทำฮันนี่เจลลี่นะคะทุกคน
จริง น้ำผึ้งหมดตลาดมากไปดูทุกเซเว่นดิวันนี้คือไม่มีเลยนะคะบอกเลย
ซื้อไปทำฮันนี่เจลลี่นะคะ อิทธิพลของฮันนี่เจลลี่
สงสัย
โอเคค่ะ เปิดไฟ ลองใช้ไฟอ่อนมากหรือว่าไง
อืม
วันเก็บคือเราต้องรอให้มันเดือดอะทุกคน ละลายมันเนาะ
อืมมันต้องทำให้มันเหนียวตัวขึ้นเว้ยคือแบบตอนอยู่ความร้อนอะมันจะแบบละละไหลก็จริงแต่แบบพอแต่พอมันแบบแช่แข็งมันจะแข็งกว่าเดิมกว่าตอนที่เป็นน้ำผึ้งธรรมดา
ละลาย อ๋อ
งงปะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะทำให้น้องเดือดแล้วก็จะเช็คน้องด้วยน้ำแข็งอีกทีหนึ่งนะคะ เขาบอกว่ามันดูง่ายแต่จริงๆมันยากนะทุกคน
ยากมากใช่
เราจะทำสำเร็จเปล่าวะ ทุกคนเดี๋ยวเราต้องรอให้มันเดือดแบบแทบจะล้นหม้ออะเดือดแบบจะล้นหม้อออกมานะคะ จะสำเร็จไหม สำเร็จหรือเปล่า
เฮ้เฮ้
ทุกคนตอนนี้มันเริ่มเป็นฟองแล้วเว้ย ดูดิตื่นเต้นว่ะ โอเคนี่ค่ะทุกคนมันจะล้นแบบนี้นะคะ ปิดไฟค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังได้อยู่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขึ้นมานะถ้าเราปิดไม่ทันอะ
จริงเหรอ เดี๋ยวเราน่าจะต้องเปิดต่อปะ
ทำไมอะ
เพราะว่ามันน่าจะยังไม่สุกปะ
ทำไมอะ
ไม่รู้อ่ะเขาดูทำกันนานอยู่นะ
หรอ ฉันเก่งไงฉันทำแป๊บเดียว
เฮ้ยไปได้
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเทสกับน้ำแข็งนะ ว่าแบบเออมันได้หรือยัง ถ้าได้แล้วเราก็จะเทเข้าขวดเลยนะคะ
น่าจะยังไม่ได้อ่ะให้ถ้าให้เดาอ่ะนะ
ได้แล้วดิ ลองลองเหรอ
หอมจ้า โอ้โห
ได้ป่าวะ
ไม่น่าป้าเหลวมากเลยอ่ะ
จะดูยังไงว่ามันได้
มันต้องขึ้นเป็นก้อนไง
ต้องเหนียวกว่านี้เหรอ
มันต้องปั้นได้อ่ะ
โอเค ทำไมใหม่ทุกคน ทำไมทำไม จัดไปวัยรุ่น
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งท้อให้มันแบบปริ่มเลย
อืม นี่มันก็เยอะอยู่นะเพื่อน
ก็ได้
คนเลยปะ
อย่าเพิ่ง
คนเลยปะ
อย่าเพิ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง รอก่อนใจเย็น
มันจะระเบิดแล้วว่ามันเป็นแบบ
อย่าเพิ่งบอสอีกนิดอีกนิดยังได้อยู่ เห็นไหม
คนไปด้วย คนไปด้วย
บอสแต่ตอนมันผุดมันไม่มีใครเขาคนกันนะ
เอาเหรอ
เออ ลองหยดก็ได้ให้หยดหยดเดียวพอเฮ้ยนี่ไงเริ่มมีแววแล้วเห็นปะมันเริ่มแบบลงไปแล้วมันเป็นแบบก้อนๆอ่ะเห็นปะ เออ
ต้มอีกค่ะ เฮ้ยนี่ไง
เกือบเกือบแต่ยังไม่ได้จริง
เอ้ย ทุกคนจะใกล้สำเร็จแล้ว อีกนิดนึง นี่คือรอบที่สามนะคะ ในการทำให้น้ำผึ้งเดือดค่ะ ทำไมมันเป็นเมนูที่ใช้ความอดทนจัง
มันเพิ่งผ่านไปไม่กี่นาทีเองบอส
อ้าวเหรอ
เออแต่นี่เป็นคนที่ชอบกินน้ำผึ้งเล่นนะ
อืมเหรอ คือตอนเด็กชอบกินน้ำผึ้งเว้ย
เออ
แต่แบบเหมือนตอนเด็กเราเคยแบบกินนมตาหมีรสน้ำผึ้งเว้ย
อ๋อ
แล้วทีนี้เว้ยมันแบบมันฝังใจอ่ะ คือตอนนั้นน่ะแม่ก็จะเอานมใส่กระเป๋าไปกินตอนอนุบาลใช่ปะ แล้วแบบนมมันหมดอายุเว้ย แล้วรสชาตินมตาหมีรสน้ำผึ้งที่หมดอายุมันก็ยังอยู่ในความทรงจำ
ก็เลยฝังใจอะนะ อ๋อ
มันก็เลยแบบไม่ค่อยชอบน้ำผึ้งเท่าไหร่
คิดว่ารอบนี้น่าจะ มีแววปะเริ่มเหนียวปะ
มือเนี่ยเริ่มเหนียวแล้ว <laughs> อ่ะ
มันมือ เฮ้ยแต่มันหยดเป็นก้อนอย่างนี้แสดงว่ามันเหนียวนะเว้ย มันแข็งแต่แค่มันเป็นฟอง
อันนี้ว่าได้แล้วนะ นี่ไง
ไหนลองเอาแช่น้ำเย็นอีกนิดนึง
นี่ไง แข็งแล้ว
เออ
ได้แล้วปะ
เฮ้ย
ได้แล้ว
ได้
เย้ เทใส่ขวด คนให้ฟองมันหาย
เออ
ตอนนี้เราก็เริ่มคนจนฟองมันเริ่มหายแล้วนะคะ จะเท พักน้องให้เย็นนะคะ แล้วเราก็ค่อยไปเทใส่ เดี๋ยวเรารอมันเย็นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเทใส่ขวดค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะทำตัวที่มันเป็นกาแล็กซี่กันนะคะ เราจะใช้แก้วโปรตีนนะคะ วัดปริมาณค่ะ <laughs> ก็เราจะทำสีฟ้าก่อน
อืม
เราจะใช้น้ำอัดลม สองร้อยใช่ปะ
หนึ่งร้อยหนึ่งต่อสองคือน้ำอ่ะ
อ่าใช่ ใครมันเขย่า
ไม่เปล่าแล้ว
เมื่อกี้เกิดการระเบิดนิดนึงนะคะทุกคน มา เรากลับมาที่น้ำบลูฮาวายของเรานะคะ น้ำอัดลม หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เราใช้น้ำเชื่อมนะคะ สามร้อย เป็นอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง สามร้อยนี่เยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่อะดิกลัวไม่พอไม่ใช่เลย
ต่อมานะคะ เปิดไฟต้มเหมือนเดิม ให้มันปุดๆเหมือนเดิม ทุกคนคะ ระหว่างที่รอเราจะเทน้ำผึ้งไปพักในนี้ต่อ เพราะเราจะไม่มีที่เทนะคะ พักในขวดให้มันเย็น จะพอหรือเปล่า จะพอหรือเปล่า
ไม่พอถามจริง
ทำไงอะ
ชินเจ้
ต้องต้มเพิ่มเหรอ
น่าจะต้องงั้นไม่เป็นไรเอาอันนี้ให้เสร็จก่อนคิดว่าน่าจะได้แล้ว
ทุกคนเราได้แล้วนะคะ สีฟ้าค่ะทุกคน โอเค เทพักไว้
อุ้ยอุ้ยบอส
รอดไหมนี่
อุ้ยสีแอบสวยมากมาก
อยู่ในแก้วด้วยไง
แต่คือ
วางไว้ เหนียวไปหมด ทุกคนคะ เราได้ทำการต้มน้ำผึ้งเพิ่มนะคะ ก็เต็มขวดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาน้องไปแช่ช่องฟรีซนะคะ ไม่รู้ว่าต้องแช่กี่เวลานะคะ เพราะว่าน่าจะขึ้นอยู่กับภาชนะ แล้วก็ปริมาณขวดของแต่ละคนที่ใช้นะคะ
อืม
ก็เลยเราจะแช่แล้วก็ดูเรื่อยๆนะคะว่า เออ มันบีบแล้วมันเป็นแบบเจลลี่ ก็เดี๋ยวอันนี้ไปแช่ตู้เย็น แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำสีแดง สีม่วงต่อนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราเปลี่ยนเรียบร้อยเพราะว่าอันนั้นแก๊สหมดนะคะ เปลี่ยนเป็นเตาไฟฟ้า ไป เดี๋ยวไปแช่ก่อน ต่อมานะคะ สีแดงค่ะ มันจะพุ่งอีกไหมนะ
ถ้าพุ่งก็รีบปิดเขาทดสอบให้ก่อนไหมระแวงเลย
อันนี้เราจะใช้ปริมาณ หนึ่งร้อยนะคะ โอเค จัดไป สองร้อยมันเยอะไปป่ะ คนค่ะ เราเปลี่ยนหม้อแล้วน่าจะเสร็จไวกว่าเดิม
อุ้ยบอสปิดฝาเลย
อุ้ย กินได้ปะ
ได้สีแดงแล้ว อุ้ยบอส
นี่เราผสมอันนี้รอ สีม่วง Everything's just kidding จะรอดหรือเปล่า จะรอดไหม ใครคิดว่าสำเร็จไม่สำเร็จคอมเมนต์นะคะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะทุกคน
ผสมแล้วเหรอ
Yes ผสมแบบกะมั่วๆ
ใช่เหรอ ได้
มันจะเหลือสักเท่าไหร่สีม่วงพอมันเดือดแล้ว
เออ
โอเค มา
เอาเลยลูกพี่
ลอง ก็ดูกาแล็กซี่อยู่ปะวะ นี่มันก็กาแล็กซี่นะ
เทสีแดงลงไปเพิ่มอีก อืม สีแดงปิดท้ายไหม
โอ้ย
บาท เทหมดเลยหมายถึงว่าเทลงไอ้นั่นให้หมดเลยก็ได้
<laughs> เดี๋ยวมันล้นเนี่ย
เราก็ไม่ต้องเทล้นสิ
ต้องค่อยๆ
มันกาแล็กซี่ถ้ามองในแสงมั้ง
ห้ามเขย่าเด็ดขาดนะคะทุกคน
เดี๋ยวจะเอามาส่องแสงให้ดู
นี
อุ้ย
่ ก็กาแล็กซี่อยู่นะ
ได้ กาแล็กซี่อยู่
ไปค่ะแช่ค่ะ ประเด็นคือมันจะออกมาเป็นเยลลี่ไหม
เออ
กาแล็กซี่อยู่นะนี่
เฮ้ย เออ
โอเคค่ะทุกคน ไปแช่ ก็เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะว่าเราแช่แล้วเนี่ย มันสำเร็จหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาดูตอนแช่เสร็จกันนะคะ ทุกคนคะ เราได้น้ำผึ้งแต่ตอนนี้มันแข็งมากเลยอะ อาจจะแบบ ทำเหนียวเกินเนาะ
ใช่ ทำเหนียวแล้วเราแช่ช่องฟรีซนานมาก
เอาเป็นว่าพักอันนี้ไว้ก่อน อันนี้ค่ะทุกคน คือมันยังมีความเป็นแบบกาแล็กซี่ข้างในอยู่นะ เดี๋ยวลองบีบออกมาให้ดูนะ
คือในกล้องอะมันเห็นเหมือนสีอัญชันเลยเว้ยแต่ถ้าส่องไฟคือสวยมาก
ทุกคนดูดิ
ว้าว
เห็นปะ
ปิดทุกซุ้มเลย
อุ้ย <laughs> มันสูงไม่ได้
เพราะเราไม่ไงเราเอาไอ้นี่ไงเราเอาออกมานานไปแล้วไง
หรือเรา มันลองกินได้เลยปะ
ลองลองชิมได้เลย ว้าว หวานแน่เลยอ่ะ เฮ้ยอย่ายืด
ใช่ไหม
ได้หวานใช่ไหม นอน
อร่อยค่ะ
เห็นแล้วหวานแทนอะ
โคตรหวาน
หวานดิโอ้โหคอนใจหลับ
เดี๋ยวขอลองนะ อ๋อ มันติด มันเป็นฟองอ่ะ มันเลยไม่ออก
แต่นี่ว่ามันน่าจะแข็งหมดเลยป่ะ
มันไม่ออก
คนเราต้องแบบว่าใจแรงขนาดนี้อุ้ยบอลต้องทำอย่างนี้
โอ้ย สุดยอด
โธ่นอนอ่ะบอสต้องบีบเดี๋ยวเขาเป่ากล้องเรา ไม่บอสต้องวางเลยเออ
นี่ฉันจะกินเยลลี่
ได้แล้ว
ฮันนี่เจลลี่นี่ฉันต้องลำบากขนาดนี้เลย
ฮันนี่เจลลี่ดูดิตั้งได้ด้วยเลย
ทุกคนคะ เราได้แล้วนะคะ ฮันนี่เจลลี่ของเรา แม่งกดแข็ง เดี๋ยวลองดิ
อืม
อือหือ
เสียงดังแบบ
อือหือ
ว้าว
เยลลี่จริง
จริงเหรอ
มันหนึบหนึบ
เย็นๆน่าจะไม่ค่อยเลี่ยนเท่าวะ
อืม
ทุกคนดูดิมันตั้ง สูงมากทีเดียว
อืม มันตั้งกว่าคนอื่นเขาเลยอะ
นั่นแหละเอายกขึ้นไปทั้งตัวเลยเออมันต้องอย่างนี้เลย
แป๊บนึงอะ
ทับอีกใช้แรงทั้งหมดที่มี
ถ้าถ้าขวดมันแตกนะ นี่ฉันนั่งทับแล้วนะทุกคน อืมมันก็อร่อยดีนะ
เออมันเย็นมันไม่เลี่ยนเท่าไหร่แต่คิดว่าถ้ากินอีกเยอะๆอะแสบคอ
ทุกคน เราแช่เพิ่มนะคะ อ่ะ
บีบบีบบีบ เฮ้ยให้นั้น
ทุกคนดู สีมันแบบม่วงม่วงชมพูชมพูมีความ กาแล็กซี่อยู่นะคะ
คือรอบแรกอะมันแบบกาแล็กซี่
ดูดิ มันแบบมีความ
แต่นี้มันอัญชัน
มีความฟ้าฟ้าอยู่ด้วย แต่ตรงนี้มันก็แบบมีมีความแบบฟ้าชมพูม่วงนะคะ
ตั้งได้แป๊บเดียวเองหนู
อืมน้ำผึ้งอร่อยกว่า
ใช่
อืม แต่ยืดนะแต่ไม่เท่า หวานมากค่ะทุกคน เอาเป็นว่านี่คือรสชาติมันแบบมันหวานอะหวานแบบหวานมากแทบไม่ได้กลิ่นน้ำอัดลมเลยอะนั่นแหละค่ะทุกคนเอาเป็นว่าน้ำผึ้งอร่อยนะคะ อร่อยมาก แล้วก็ texture มันจะต่างกัน อันนี้มันจะมีความแบบหนึบแต่หนึบไม่สุดอะแต่แบบน้ำผึ้งมันหนึบแบบหนึบแบบ
เหมือนเคี้ยวเยลลี่
เออหนึบแบบหนึบมาก อันนี้มันหนึบแบบไม่สุดอะเออ
อืม
คิดว่าถ้าใครอยากกินก็ลองทำน้ำผึ้งนะคะ อันนี้ก็ถ้าใครอยากลองก็ลองดูได้นะคะ แต่ว่ามันจะไม่หนึบเท่าน้ำผึ้งแต่ไม่ได้แย่นะอร่อยอยู่หวานๆแต่ว่าหวานมาก ใครชอบหวานก็ลองดูได้นะคะทุกคน เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เอ้ยแปลว่าคลิปนี้เราทำสำเร็จ
ใช่
เย
นานนานทีค่ะ
้ นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอไปกินน้ำก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย